ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีครับผม ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาสรุปแนวทางครับผม ครับ ลาวพัฒนาครับผม กับพ่อแต้มเด้อพี่น้อง ครับ งวดว่างหันพ่อแต้มสรุปไปครับผม ครับ กะมา 1 2 3 นะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวรองครับผม เข้า ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เห็นแนวทางตัวที่ออกแล้วครับ พลิกเป็นพลิกครับพี่น้อง ครับ ตัวเลขนะครับเนาะ ครับ เลขที่ออกครับผม 833303 ครับผม ล่าง 33 ครับ เลขออกงามอีหลีพี่น้อง
ได้ยังบอกว่าบ่ได้
ครับ เรียงไหลสายเลย อ่ะ มื้อนี้มาเบิ่งกันครับผม
ได้ เอาก็ลงไป 18 นี่
เอาพี่น้องเอฟซีรอแคปหน้าจอนะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมจะเอาแนวทางมาวางไว้นี่ให้พี่น้องค่อยแคปหน้าจอไว้ครับ เบิ่งกัน
ครับ พ่อแต้มจะเริ่มจากเซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมาถ้าจับชุดเต็มนี่เข้านะครับ เอางวดนี้บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 8
บ่รู้ว่าตัวใดจะผิดเลย ตัวผิดตัวหนึ่ง ถ้าเลขมีสอง
6 กับ 8 พี่น้อง เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ 82 83 กันเบิ้ลกันระวังไว้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันจันทร์เนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม เอาขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ฤาษีพี่น้อง ครับ ปู่ฤาษี ไผได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นงวดที่ผ่านมา 3003 เนาะครับเนาะ เข้า งวดนี้บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 พี่น้อง
เป็น 6
9 กับ 0
บวก 1 เป็น 7 ครับ หลายหม่องเลย
ครับ
ก็เสียกัน
เอา นี่ 04 05 แค่นั้นพี่น้อง สองหาง 904 905 นะครับเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อ ปู่ฤาษีเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับ ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 3 ครับพี่น้อง 5 กับ 3
โอ้ย เพิ่งจะแล่นไปเอาเขาใช้บ้านนี่บัด เอาเท่านี้ละ แล้วจะกลับนี่
ครับ ครับ
ครับผม
เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
ก็ฮอดมื้อจะโทรมาเอาหรอก ครับ 17 18
ปู่เน้นให้ที่ 53 59 39 35 ได้พี่น้องเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อ ปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ
ได้งาน
ไปต่อครับผม
มาได้งาน
ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์กำแพงเพชร บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 0 5 กับ 0
เปิด
5 กับ 0 เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 53 58 59 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ครับ ปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 5 3 กับ 5 บาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังบนล่างวิ่งรูด 7 กับ 4 7 กับ 4 ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นเน้นให้ที่ 74 ตัวเดียว ครับ ตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ
74 75
ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่สมหวังเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์สมยศพี่น้อง อาจารย์สมยศบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 2 8 กับ 2 ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ 80 87 02 42 นะพี่น้องเด้อ ครับ ส่วนตัวกันเบิ้ลก็เบิ่งไว้นำนะพี่น้อง บ่แน่มื้อนี้วันจันทร์อาจจะมีเบิ้ลมีเป่าเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์สมยศเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม อาจารย์เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับ บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 7 กับ 8 ครับ เอาส่วนจับคู่ตัวเน้น 70 71 72 80 81 82 นะพี่น้องเด้อ ตัวรองก็หลัก 6 เนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลพี่น้อง เซียนป่าตาลนี่หรือว่าบ่าวแหลม พ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอามาสรุปเลยนะครับ ครับ งวดวันจันทร์มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูด 5 ตัวเดียว 5 ตัวเดียว ครับ เอาส่วนจับคู่ฟันเน้นๆนะพี่น้องเด้อ 57 อย่าลืม 58 นำเด้อพี่น้อง
ครับ 74
โอ้ 58 มีอยู่ 58 มีอยู่เด้
ครับ
58 59 50 กัน 51
ครับ
ครับ เลขสามตัวนำพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม ปล่อยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาบอกขอบคุณกับพ่อแหลมอยู่นำกันนะครับ
อ้าว พี่น้องผู้บ่ทันแคปหน้าจอ แนวทางบ่าวแหลมครับ ตัวบนนะครับ
เอา อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 3 กับ 4 ครับ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ 63 64 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานำนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งอาจารย์หลายๆอาจารย์อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ กลับตัวนำมักตัวใดนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อาจารย์ชมพู่นะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 8 4 กับ 8 4 กับ 8 ครับ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ 48 79 นะพี่น้องเด้อ ครับ ตัวบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่พี่น้อง โอ้ พ่อแหล่นอนนางวดสองงวดแล้วเด้อ แต่เข้ามานี่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ 30 เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ เลขออก 03 พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 8 กับ 9 ครับ 8 กับ 9 ครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 93 นั่น สวนเลขไทยแล้วพี่น้อง 93 96 เด้อตัวเน้น แต่ว่าตัวที่บ่เน้นแล้วมันมักออกของพ่อแหล่นี่ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ คอยปังๆอีกนะครับ
ปล่อยต่องวด
ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 07 พี่น้อง ปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 7 9 กับ 7 ครับ ครับ ปู่เน้นที่ติด 9 ได้พี่น้องเด้อ 92 93 โอ้ หลายอาจารย์เด้อให้ 93 มานี่ ออกสวนเลขไทยบ่หึงพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อ ปู่ 07 เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ลาวพัฒนาเซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดก็ยังมี 93 นำหมู่อยู่เด้อพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 3 6 กับ 3 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 96 เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม เอา พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์เซียนขาดปัดนะครับ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เอาเซียนหนองคายนี่ โอ้ ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่ใคร่หลุดจักเทื่อได้อพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 1 กับ 2 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 26 28 เด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ หลักศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ คันมักกะหลักศูนย์กะจับเอา 06 07 08 ไปประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มพี่น้อง ครับ พ่อแต้มเน้นที่ 8 นะครับเด้อ บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 7 กับ 8 มาบาดนี้พี่น้อง ส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันบาดนี้พี่น้อง
เอา ครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC ครับ แนวทางนะครับเนาะ ครับ ทุกๆ สำนัก อ่ะ ไปเบิ่งคะแนนครับผม แคปหน้าจอเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วพี่น้องบาดนี้ 0 พี่น้อง 0 มี 2 คะแนนเด้อ 1 มี 1 คะแนน 2 มี 2 คะแนน 3 มี 4 คะแนน 4 มี 3 คะแนน 5 มี 4 คะแนน 6 มี 2 คะแนน 7 มี 4 คะแนน 8 มี 5 คะแนน
ตามต่อก็บ้านสวน
9 มี 3 คะแนนพี่น้อง เอาตัวเด่นไปก่อนพี่น้องเนาะ 8 ครับ เดี๋ยวตัวรองมาว่ากันอีกพี่น้อง
โอ้ ทาสีเรางามขนาด โอ้ พี่น้อง
เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยบาดนี้ ตัวรองนะพี่น้องเด้อ 3 5 7 เนาะ
ครับ
เอาแหลมเนาะ
ครับ
3
5
5
7
7 เอาซ้ำนี่พี่น้อง ก็ลองเบิ่ง 83 85 87 ไปประมาณนี้ จับลองจับกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ย่านนี้เด้อพี่น้อง 85 ระมัดระวังกันเด้อครับผม
85
ครับ
บ่แหลมว่า
85 นี่ย่านมาอยู่ครับ
ส่วนหนึ่งส่วนนี้ก็แต้มมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เข้าขอให้เดินต่อเด้องวดที่ 8 เนาะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดก็สิโชคหมานกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขอให้เอฟซีทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ครับ หวยลาวพัฒนามื้อแลงนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับ เอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับพี่น้องเอฟซี แคปหน้าจอกันเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม กับสรุปเนาะครับเนาะ แนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับ ทั้งหมดจะมี 16 อาจารย์ดังครับพี่น้องครับ สำหรับเด่น 8 นะครับเนาะครับ พี่น้องก็ระมัดระวัง 83 85 87 ครับ ตัวเด่นคือที่บ่าวแหลมห่วงก็คือ 85 ครับผม ครับ เพราะว่าแนวทางบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ฟันให้พี่น้องครับผม ครับ เลข 57 ครับพี่น้องครับ คือธรรมชาติของตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมนี่ครับผม ครับ ตัวหลักที่ฟันนี่ครับ มันจะขึ้นจะลงเนาะครับเนาะ ครับ เวลาขึ้นเวลาลงนี่เฮาก็บ่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนาะครับเนาะ ถ้าขึ้นก็จะเป็น 58 ครับผม ถ้าลงก็จะเป็น 54 หรือว่าจะเป็น 74 ครับ นี่คือครับผม ครับ แนวทางครับเนาะครับเนาะ ครับ ที่ครับผมบ่าวแหลมนำมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับ สำหรับครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องครับผม โชคหมานปังๆ กันทุกผู้ทุกคนครับ หวยลาวพัฒนาครับ บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคหมานร่ำรวยเป็นของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับผม